นี่คือเปิดแล้ว
อ้าวเหรออันนี้คือเปิดแล้วเหรอ
สวัสดีครับนี่รายการพีรพลคนหากินเทปที่
12
12
ทำไมพี่จำได้แล้วเจ้าของ
อ้าว
แอบฟังอยู่
รายการจำไม่ได้วะ
รู้ได้ไง
แอบฟังอยู่
12
ครบ
อ๋อ
ถูกต้อง
โลแล้วครบโลแล้ว
พี่บวงรู้พี่บวงรู้เด็กข้าง
ติดตาม
เด็กหงเด็กหง
ติดตามเหมือนกันแต่คือก็ 12
เด็กข้างไข่หมอยของพีอ่ะ พี่
อ่ะวันนี้เรามาอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์มหาลัย
ใช่ครับ
tanny คณะอะไรนะ tanny
เอาเรียกว่าโซนดีกว่าแถวๆคณะเศรษฐศาสตร์กับบาบอ
บ้าบอนะ
ไม่ใช่บาบอ
บ้าบอคืออะไร
บาบริหาร
อ๋
ใช่
อะไรนะ
อ
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนี่คือเป็นฮะ
เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งอธิบายเพิ่มเติมบาร์บริหารคืออะไรพี่
บา
ก็คือบาร์ที่แบบ
มันย่อมันย่อ
อ๋อบาร์แบบบาร์เสิร์ฟเครื่องดื่มบาร์บริหารเขาเรียกกันอย่างนั้นเหรอ
บาร์ คือ เออใช่
เออ
ที่มันมีบาร์ใหม่บาร์ใหม่กว่าบาร์เออ
แล้วก็บาร์ใหม่ใหม่ที่สุดอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
มึงเคยเห็นคนฆ่าคนในยาดมป่ะมึงเคยดูจอห์นวิกไว้สัตว์
เรื่องจริง
ไม่เรื่องจริง
มึงลองถามเด็กมหาลัยมีบาร์ใหม่บาร์ใหม่กว่าบาร์ใหม่ที่
เออ เออ
อันนี้เอาดีๆจริงเลย
อันนี้เอาจริง
มหาลัยเนี่ย
คือตึกมันเยอะจนแบบว่าไม่รู้จะตั้งชื่อยังไงก็ต้องตั้งแบบเนี้ยนะ
จริงเหรอ
ไม่คือตอนนั้นอ่ะปกติมันจะมีแบบว่าร้านข้าวอ่ะแค่ไม่กี่บาร์ก็คือเรียกแบบเป็นบาร์บริหารหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วคือแบบพอมันมีบาร์ใหม่ปุ๊บอันนี้ก็เรียกว่าบาร์ใหม่แต่พอ
อ่า อืม
อ่า
เขาสร้างเพิ่มก็คือ
ก็บาร์ใหม่กว่า
บาร์ใหม่กว่า
แล้วทำไมถึงไม่เรียกบาร์เก่าบาร์เก่าบาร์ปัจจุบันบาร์อนาคต
มันจะไม่ มันจะแบบว่าเราเคยเรียกตรงนี้ว่าบาร์ใหม่แล้วไง
บ้านะคุณ
เออ
เราก็จะเรียกเอ้ยไปกินข้าวบาร์ใหม่บาร์ใหม่แล้ว
บาร์ไปแล้วบาร์ใหม่ไปกินบาร์ใหม่กัน
เออ
เอ้ยมีอันใหม่มาบาร์ใหม่กว่า
บาร์ใหม่กว่า
บาร์ใหม่กว่า
แล้วถ้าสมมติว่ามีอันบาร์ใหม่ที่สุด
ใช่
เออใช่
มันเรียนภาษาอังกฤษอยู่ไรสัตว์
และถ้ามีใหม่กว่านั้นอีกอะ
บาร์ใหม่ที่สุดยิ่งกว่านั้นอีก
มาใหม่แบบบียอน
คือพี่ยังงงเรื่องบาร์อยู่เลยไอ้คำว่าบาร์นี่คือเป็นแบบตึก
แบบเหมือนโซนอาหารป่ะใช่ป่ะ
เป็นแบบพวกโซนกินข้าวใช่
เออ เออ
อ๋อแล้ว
ก็คือโรงอาหารแหละ
เขาเรียกว่าบาร์
ทำไมเขาถึงใช้คำว่าบ
ง่าย
เพราะมันสั้นไงพี่
าร์ มันแปลกอ่ะ
ใช่
เพราะมันสั้นเฮ้ยมันฟังแล้วมัน catchphrase มากเลยนะบาร์ใหม่
พี่จะให้แบบ food court เรียก food court เหรอ
เออไปกิน
มัน
food court
ก็ food court
ขอดูยาว
ๆแล้วมัน
เออ
ใหม่ food court ใหม่กว่ามัน
ประเด็นคือทุกคนมันจะเข้าใจมึงไงพี่แบบเฮ้ยกูอยู่บาร์ใหม่นะก็คือบาร์ใหม่อ่ะ
make sense อ๋อ
เออ
สั้นมากเลยนะ
เฮ้ยกูอยู่บาร์ใหม่กว่า
ใช่
เฮ้ยบาร์ใหม่บาร์ใหม่บาร์ใหม่
นะอ๋อกูอยู่บาร์ใหม่กว่า <laughs> เข้าใจอ่ะ
ไอ้เชี่ย บาร์บอเชี่ยเอ้ยกูชอบว่ะ
เออ
แล้วทำไมมึงถึงเลือกร้านนี้ให้กูมากินอันนี้ tanny แบบ recommend มาร้านนี้ tanny บอกว่าต้องโดนทำไม
ใช่ คือปกติอ่ะเวลาแบบผมเนี่ยเลิกเรียนเสร็จเนี่ยก็คือจะแบบเดินมาตรงนี้ร้านเนี้ยปกติคนเยอะตอนช่วงกลางวันก็คือแบบว่ามันเป็นแบบบาร์ที่คนเดินมาง่ายสุดแล้วก็แบบว่ากินเยอะสุดด้วยมั้ง
ชื่อร้านนี้ชื่อร้านว่า
ลืมอ่ะ
ร้านประจำอ่ะ
อ๋อไปกินก็ส่วนใหญ่เรียกว่าบาร์บอ
ยำอ่ะนะหมายถึงยำ
ไอ้ยำบอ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 
ยำบอยำ
ยำบอ
เออ
ยำบอ
บอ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 
<laughs>
กวนตีนกว่า
ใช่
แต่ร้านจริงๆชื่อว่า
มาผ่อนใช่
ไม่พอ
มาม่า
มาม่าเออคือ
แต่เอาแค่ม่า
กูไม่รู้นะว่าร้าน
เจ้าของร้านชื่อพร
กูไม่รู้ว่าแบบร้านในมอเกษตรคือแบบย่อแม่งทุกอย่างเลยอ่ะเออกูก็แบบ
น่าจะย่อทำไมอ่ะ
มันจะได้จำง่ายมั้ง
เออ
แบบนั้นใช่ไหมพี่เหมือนบา
สองคำ
อะไร
บอ
ใช่
ที่ถ้าอย่างสมมติเป็นแบรนด์ดังๆระดับโลกมาเปิดสตาร์บัคเรียกว่า
อ่ะ บัก
สตาร์บอ
ใช่เหรอ
บัคไลเยียหรืออะไร
ไม่อันนี้กูไม่เคยนะ
กินบักเปล่า
อะไรอย่างอเมซอน
ซอน
แล้วมันเริ่ม
โอ้มึงอ่ะไอสัตว์
วันนี้กินบักหรือซอน
ถ้าจะมีมาอีกร้านหนึ่งคอฟฟี่เวิลด์กินบัคซอนเวิลด์
กูว่ามึงกวนตีนกูแล้ว
เออกินบักสมบูรณ์เอาอะไรดี
ไอแทมดูนี่ดีนะ เดี๋ยวตามจะเข้าไปอยู่ข้างในนะ
กินบาร์ซอเบอร์ที่บาร์ใหม่ไปใหม่กว่า
เออ
ใหม่ที่สุด
เหี้ยอะไรเนี่ยกูชอบวิธีเสิร์ฟที่มาอธิบายก่อนนะเนี่ยที่บอกว่าเขาจะทำมาม่ามาให้นะแล้วเราต้องจำเองว่านั่นคือถ้วยของเรา
อ่ะ ใช่
แล้วถ้าจำไม่ได้
ปกติที่เนี่ยคือเขาจะเลือกเป็นซองมาม่าว่าเราจะกินรสไหนก่อน
สมมติกูอยากกินต้มโค้งกูหยิบต้มโค้งให้เขา
ใช่ก็คือวางไว้แล้วเสร็จแล้วอ่ะกูต่อมึงกูก็วางต่อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่ากินสองซองก็คือแบบว่าวางคว่ำลงไปแล้วก็แบบว่าเขาก็จะเรียกว่าแแบบอันนี้ของใครต้มยำกุ้งก็คือแบบว่าเราต้องจำเลย
แม่งยกกัน10 กว่าคนอ่ะ
เออถ้ายก10 กว่าคนกูว่าไม่แดก
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เออ
คือเขาก็จะเข้าไปแย่งกันได้ด้วยเหรอว่าผมสั่งมาก่อนคนนี้สั่ง
ไม่ส่วนใหญ่เขาไม่แย่งกันเขาจำได้ใช่
ก็คือรู้คิวรู้คิว
รู้คิว
เคยไปโดนเนียนไหมเคยโดน
เคยนะพี่แล้วก็เสร็จแล้วเขาก็แบบว่าเอ้ยขอโทษขอโทษไอเขาจำผิดของเขาแบบบางทีคือมันห่างแค่
อ๋อ
อ๋อไม่ได้เอาไป
คิวหนึ่งอะ
อันนี้
อ๋อ
ใช่คือแบบซองเดียวกัน
ก็ไม่เรียกว่าเนียนแล้วก็เรียกว่า
จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
จำผิดแล้วก็คืนมึงไม่ใช่เหรอ
แล้ว
จริงๆเขาเนียนไม่เคยพี่คิดว่าผมเป็นคนอย่างนั้นเหรอพี่
เคยไปเนียนเขาไหมเคยไปเนียน
คิดว่ามึงเป็นคนอย่างนั้นนั่นแหละ
ใช่คิดว่ามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเราไปสั่ง
แบบเดินไปหิวๆแบบกูเนียนแม่ง
อ่า
เราไปลองสั่งดีกว่า
ผมหิวแล้วคือต้องบอกว่าชอบมาม่าสัสๆเลยอยากกิน
อ่ะ
ไปดูเป็นยังไง อันเดียวเหรอ
นี่
อ่ะถ้าสองอันทำไง
ใช่ สองซองแล้วถ้าสาม
อ๋อคือวางซ้อน
ก็เหมือนผู้หญิงผู้ชายสองซองเป็นลักษณะนี้นะ
อ่ะ
ผู้หญิงก็ได้หรือผู้ชายก็ได้นะ
อ่ะ
อ่ะ
แล้วอย่างนี้
เฮ้ย
เขาทำอะไรครับลุง
เขาทำอะไรอ่ะ
อ๋อไม่เขาจับคู่ไงจับคู่
อ๋อจับคู่กัน
จับมือกันเนี่ย
อ๋อ
เหมือนคู่รักเหมือนคู่รักเหมือนคู่รัก
กุมมือ อ่ะมึงวางมือไว้
อ๋อ
วาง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 
กูว่ากุมมือมึงอย่างนี้ไง
อ่ะ
อ๋อ
ความสัมพันธ์ระหว่าง
สองซองคือเป็น
เป็นความสัมพันธ์
คือถ้วยเดียวสองซอง
ครับผม
อันนี้มึงเอากี่ซองสรุป
เอาสองซองเอ้ย
เฮ้ย หายใจเหรอ
เฮ้ย
ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่หมูสับกับไข่ครับ
ไม่ล้มนะฮะ
ฮะ
ไม่รู้มันคืออะไรครับ
ไม่ล้มคืออะไรนะครับ
ผักไหมครับ
อ๋อผักเหรอ
อ๋อ
เชี่ยตามไม่ทันเลย
จะล้มไหมอาจจะล้มไหมอ่ะเดี๋ยวพยุงก่อน
เขาห่วงว่า
เอาผักครับเอาผัก
วูบหรือเปล่า
เอาผักแล้วก็เอาเผ็ด
อันนี้ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่ถ้วยครับ
โอ้กินง่ายคนนี้กินง่ายไม่สุดเลยนะครับ
อ๋อ
เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เนี่ยลูก
คือ บอกตรงๆเลยก็ได้ว่าผมกวนตีนอ่ะ
ซอง 6 บาทนะ
ซอง6 บาทนะไหนๆก็ไหนๆแล้วไปกลับละกูไม่กินละ
เดี๋ยวเมื่อกี้ได้กลับแล้วก็ยังไม่ได้ข้าวนะเดี๋ยวรอข้าวแป๊บนึงถึงวัน
ได้กลับแล้วยังไม่ได้ข้าว
ไม่เอาทุกดอกจริง
ใส่ทุกอย่างไม่ผักครับไม่ผักเอาวางไว้
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เชี่ย
กูตกใจเองเลย
เราหยิบมาเลย
โอ้โห What the fuck เฮ้ย
เอ้ยลืมอะไรไหมครับ
ลืมไข่เหรอครับ
อ๋อใช่ครับไม่
น้องขอ ลูกชิ้น
ฮะ
เดี๋ยวรู้สึก
พี่บวง
อ๋อเหรอ
ใจเย็นนะ ที่ของผม
ผมกินไข่ลวกครับผมไม่กินไข่ต้ม
มันเป็นไข่พระรหัสครับ
ไข่พระรหัสไข่
ไม่สุก
เออ
ไม่สุก
อ๋อไม่สุกอ๋อโอเค ไป
ไม่ทันไม่ทัน
ลุง ผมว่าลุงก็อยู่มานานเหมือนกัน
เกือบเสาแล้วนะ
ทำไมพี่
สุกไปแล้ว
เอา
แล้วคือไม่พูดอะไรกันก่อนเหรอว่า
อร่อยอร่อย
ใส่กันเลยเหรอ
อืม ลืมบอกเลย
ว่า
แบบชอบเส้นแบบแข็งๆอะแบบอยากให้มันลวกแป๊บเดียว
อ๋อ
ชอบกินเส้นแข็งไม่ชอบเวลามันอืดนะแต่นี่ขนาดอืดยังอร่อยเลย
มัวแต่คุยกับลุง มัวแต่คุยเล่นกับลุง
เพลินจัดเลยที่
เล่นมุกแบบยับยับทุกตับทุกคำพูดอ่ะคือแค่สงสัยถามเอาความรู้ไม่มีความรู้ให้
ไม่มีความรู้ที่ไหน
เดี๋ยวเล่ากันหน่อยใครเคยเจอร้านแบบกวนๆแบบนี้บ้าง
ผมไม่เคยนะ
ใช่
ไม่มีอ่ะไม่เคยอ่ะ
ที่แบบไม่มีจี๊ดขนาดนี้
แล้วก็
เฮ้ยมีร้านหนึ่งไอ้ร้านที่มันเป็นน้ำไอ้น้ำไม่ได้ไอ้ชาชักอ่ะตรงตลาดหัวมุมอ่ะ
ที่ อ๋อ
อันนึงอ่ะที่มันจะเป็นแบบ
ไอ ตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะไอ
ใช่ป่ะตลาดรถไฟไม่ใช่ตลาดหัวมุม
ชาไอ โกโก้
เอออันนั้นก็
เขาปั่นแบบไหนนั้นอ่ะ
เขาเป็นลุงที่ ใส่เป็นหูฟังโอเปอเรเตอร์ แล้วมันจะพูดเสียงดังๆออกลำโพงอ่ะ
อ่า
ถ้าเวลาเราไปสั่งแบบเอากล้วยอะไรดีครับผมนะแล้ว
เออใช่
คือแกแบบผาดโผนจัดอ่ะ โยนพวกน้ำอะไรขึ้นฟ้าอะไรเงี้ยตอกน้ำแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
ลีลาเยอะแล้วเขาจบประโยคด้วยคำว่าเย็ดเข้
เออใช่เยอะแค่ใช่
อันนี้ครับผมโกโก้ครับเย็ดเข้
อ้าวเคยกินเหรอ
ก็เคยไปตลาดรถไฟศรีนครินทร์บ่อย
ถ้วยตกถ้วยละกี่บาทนะ2 ห่อ
47
มันไม่เค็มนะแบบมันดูแห้งแต่มันไม่เค็มอ่ะ
ใช่ใช่มันไม่เค็มปกติสองห่อถ้าหมูใส่ผงสองเลยมันจะค่อนข้างเค็ม
เออ ใช่ เค็มคือเขารู้อ่ะ
เขาไม่ใส่หมดซองอ่ะ
น่าจะไม่ได้ใส่หมดซอง
เออ
คือเขาทำจนรู้แล้วว่ามาม่าเท่านี้ใส่แบบเครื่องปรุงเท่าไหน
ใช่
เหลือเชื่อที่มีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้
จริงเหลือเชื่อแบบไม่มีคนปีนรั้วข้ามไปต่อยลุงสักหมัดสองหมัดเลย
ว่ามี
บางทีแบบว่าพอหลังมาเฮียกูไม่ไหวแล้วว่ะพรุ่งนี้กูไม่มาแดกนะ
แต่ก็มาอยู่ดี
แบบ เออก็มาอยู่ดี
ขาดไม่ได้
เออ
คือมันขาดไม่ได้หรอก
เชี่ยฝากโหเชี่ยพูดยากเลยเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก
ฝากกดไลค์ด้วยนะ
นี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะแล้วพี่ก็ทำตัวแบบน่ารักน่ารักนะ
เชี่ย ทำตัวน่ารักน่ารักด้วยเหรอ
พี่เอาเลยพี่ลุยพี่ลุยพี่
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ห้องน้องพีรพลด้วยนะครับผม
เอามือเปลี่ยน
เอามือมาไหนฮะ
เอามือ
นี่ตอนนี้กูอยากหักแขนแม่งเหรอตบเหี้ยแล้วกระดูก
<laughs>